วันนี้เวลา 17:14 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้กองทหารเกียรติยศ 3 เหล่าทัพถวายความเคารพณที่นั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 รองผู้บังคับการกองบิน 41 และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งมีประชาชนชาวเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดี ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีการแสดงรำฟ้อนจากสตรีชาวเชียงใหม่จำนวน 900 คนถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีโบราณของชาวล้านนาอันเป็นการเทิดทูนถวายพระเกียรติแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจของปวงประสบกนิกรชาวไทยอย่างสูงสุด จากนั้นเวลา 17:52 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ซึ่งเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์สามพระองค์คือพญามังรายพญางำเมืองและพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประดิษฐานณบริเวณหน้าหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ อดีตเคยเป็นศาลารัฐบาลมณฑลพายัพ ต่อมาเสด็จเข้าพระพาพิธีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศตรีเจ้าวัฒนันณลำพูนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสุจิบัติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าแสงตะวันณเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสุจิบัติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของพิธีบายศรีทูลพระขวัญจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือ 5 สกุลประกอบด้วยสกุลณเชียงใหม่ณลำพูนณลำปางณน่านและณเชียงตุงร่วมกับมูลนิธินวราชดำริอนุรักษ์ฝ่ายเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรริ้วขบวนฟ้อนเชิญบายศรีทูลพระขวัญพร้อมเครื่องราชสักการะและพุ่มดอกไม้ของเจ้านายฝ่ายเหนือประกอบด้วยกังสดาลวงกลองชุมขบวนตุงช่อ10 คู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชาย5 คู่ฟ้อนเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิง8 คู่ขบวนหัวหมูเครื่องคาวเครื่องหวานขบวนเครื่องสักการะล้านนา5 คู่ขบวนพานพุ่มดอกไม้5 สกุล จากนั้นเจ้าศรีรัตน์ณลำปางร่ายนำคำทูลพระขวัญและนายสนั่นธรรมที่สำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขับนำคำทูลเชิญพระขวัญพิธีบายศรีสู่ขวัญ อันเป็นวัฒนธรรมโบราณของกลุ่มชนในแถบภูมิภาคลุ่มน้ำโขงมีความเชื่อในเรื่องของขวัญซึ่งสถิตอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิต สำหรับมนุษย์แล้วมีขวัญสถิตอยู่ทั้งหมด32ขวัญในล้านนาเรียกว่าพิธีฮ้องขวัญหรือพิธีสู่ข้าวเอาขวัญเพื่อเสริมสร้างขวัญให้แข็งแรงและความเป็นสิริมงคลมีเครื่องสักการะที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญคือบายศรีเป็นพานบรรจุเครื่องสังเวยให้กับขวัญ ในการจัดพิธีสำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เรียกว่าพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าวงศักดิ์ณเชียงใหม่ประมุขสายสกุลณเชียงใหม่ผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายชายอาวุโสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าวรเทวีณลำพูนผู้แทนของเจ้านายฝ่ายเหนือฝ่ายหญิงอาวุโสเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายด้ายพระขวัญผูกข้อพระหัตถ์ขวาและซ้ายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในอดีตเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกอบพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี อาทิเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2469 พระราชชายาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปมณฑลพายัพณพระพลาหน้าศาลากลางมณฑลพายัพซึ่งปัจจุบันคือบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ และเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2501 จังหวัดเชียงใหม่ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรภาคเหนือและเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดเชียงใหม่ครั้งแรกในรัชกาล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรการแสดงชุดเฉลิมราชทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์จำนวน 4 ชุดประกอบด้วยปฐมพงษ์วงศ์พิงคนคร สารสัมพันธไมตรี ทิพย์จักรจักรีวงศ์สายใยรักสองแผ่นดิน และร่มฟ้าบารมีทศมราชาบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีที่มีมาแต่โบราณพิธีบายศรีทูลพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นี้เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลเพื่อความเป็นสิริมงคลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือ ที่ผ่านมานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนือมาโดยตลอด การจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญเป็นเสมือนเครื่องหมายแห่งการถวายพระเกียรติที่แสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเจ้านายฝ่ายเหนือและประชาชนชาวเชียงใหม่ได้แสดงออกต่อพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์มาตลอด